โอ้ยหนูโกรธโอ้ยหนูไม่ยอมโอ้ยหนูไม่ยอมโอ้ยหนูไม่ยอมพ่อจ๋าไปป้อนพ่อแสนได้ยังไงโอ้ยต้องป้อนหนูก่อนหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมโอ้ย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 สั่งหนึ่งได้ถึงสองค่ะดูพ่อแสนเอาย่อเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดย่อด้วยงวงตบหัวลูกด้วยเออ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 หิวตาทำไง
ตายไง
โอ้ยหิวจนน้ำตาไหลเลยพอดูตาค่ะดูตาดูตาโอ้ยหิวแรงค่ะโอ้ยดึงมือไปด้วยดึงมือไปแล้วดึงมือไปแล้วน้ำมันตกมันเอ่ยดูค่ะตรงอวัยวะนะคะโอ้โหเปียกอาบเป็นคราบน้ำไหลเป็นก๊อกออกมาเลยดูค่ะสวัสดีค่ะค่ำคืนนี้ก่อนจะนอนค่ะอ๋อพ่อแสนให้นางนางกินทีเดียวให้น้องนางกินคนละคนเดียวทีหนึ่งคนเดียวผลว่าคนแรกโอ้ยยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยยกขารอแล้วโอ้ยดูตาดูตาไหนคนอยากกินทำยังไงคะ
โอ้ยกินก่อนกิน
โอ้ยมีน้ำตาไหลโอ้โหน่ารักด้วยค่ะ
น่ารัก
น่ารัก
ดึงดึงด้วยดึงดึง
ดึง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 
ทำไมดึง
เออไหนไหนตาตาตาเวลาหิวหิวตาทำไง
ตายไง
โอ้ยหิวจนน้ำตาไหลเลยพอดูตาค่ะดูตาดูตา
โอ้ย
หิวแรงค่ะโอ้ยดึงมือไปด้วยดึงมือไปแล้วดึงมือไปแล้วอ่าพ่อจ๋าต้องป้อนหนูคนเดียวนะคะห้ามป้อนพ่อแสนเด้ออุ้ยดูตาค่ะแม่แม่ดูตาดูตาตาจะถลนแล้วลูกเอ้ยงัดด้ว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 ยตีปากด้วยเฮ้ยงัดด้วยตีปากดูตาดูตาแม่แม่ดูตาค่ะเอ้ยดูขาหลังค่ะเออน่าจะเล่นดินแล้วฝุ่นเข้าตานะคะมีน้ำตาไหลเล็กน้อยค่ะแม่แม่น้ำตาไหลของช้างเนี่ยเป็นเป็นเรื่องปกติของน้องนางเนี่ยถ้าไหลแบบนี้ไหลแบบนิดนึงอย่างนี้นะคะก็คือฝุ่นอะไรโดนเข้าตาอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่เหมือนเราแหละค่ะเวลาอะไรเข้าตาขยี้ตาเนาะค่ะเนาะเออดูค่ะสายเกินทำได้ทุกอย่างดูสินะคะแต่ถ้าเป็นช้างที่น้ำตาไหลอาบตาตลอดอันนั้นคือผิดปกติแต่ถ้าไหลแบบนี้คือปกตินะคะแบบติดใต้ตาหน่อยหนึ่งนะคะอ่าลาลาไหนทำได้ทุกอย่างเลยให้พ่อแสนกินด้วยสงสารพ่อแสนน้องยืนอ้าปากรอนานแล้วเธอโอ้ยดูพ่อแสนแม่แม่ดูนะคะน้ำมันตกมันเอ่ยดูค่ะตรงอวัยวะนะคะโอ้โหเปียกอาบเป็นคราบน้ำไหลเป็นก๊อกออกมาเลยดูค่ะนี่เขาเรียกว่าไหลตรงบริเวณลึงหรือว่าโอ้ยหนูโกรธโอ้ยหนูไม่ยอมโอ้ยหนูไม่ยอมโอ้ยพ่อแสนเคาะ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 ให้ใจเย็นเย็นให้ใจเย็นเย็นให้ใจเย็นเย็นเคาะเคาะก็ไม่ได้ค่ะเขาไม่ยอมเออเด้าเด้างัดทั้งงัดทั้งโอ้ยหนูไม่ยอมพ่อจ๋าไปป้อนพ่อแสนได้ยังไงโอ้ยต้องป้อนหนูก่อนหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมโอ้ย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 หนูไม่ยอมค่ะหนูไม่ยอมโมโหนะคะแม่แม่ใช้เสียงขู่ไว้ก่อนเลยนะคะเอ้ยนะ นะคะใช้เสียงขู่ไว้ก่อนค่ะลูกนางนะคะ อ่า สั่งหนึ่งได้ถึงสองค่ะดูพ่อแสนอาย่อเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดย่อด้วยงวงตบหัวลูกด้วยเออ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  เอ้ยเนาะทางนี้เคาะปากค่ะแม่แม่ทำงานกันเป็นทีมค่ะน่ารักมากทางนี้เคาะปากทางนู้นโยก <laughs> เออ <laughs> อานาลาขอบคุณค่ะนะคะค่ำคืนนี้ก็มาเสิร์ฟความน่ารักของลูกๆอ่ะดึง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 เอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เอาพ่อแสนกินก่อนพ่อแสนกินก่อน
เอาพ่อแสนกินก่อนเด้อให้พ่อแสนกินด้วยว้าดึงมืออีกแล้วดึงมืออีกแล้ว <laughs> วันนี้กินมันแก้วก่อนนอนค่ะนี่ โอ้ยหนูไม่ยอมเออหนูต้องได้กินคนเดียว <laughs> น้องนางต้องแบ่งพ่อแสนด้วยลูกอยู่ด้วยกันต้องแบ่งกันนะ จะอยากกินคนเดียวไม่ได้ต้องแบ่งกันนะคะพ่อแสนก็หิวเหมือนกัน นะคะ ครับ <laughs> เวลาได้เขากินก็จะหยอกเขาประมาณนี้ค่ะแม่แม่นะคะ ยังไงค่ำคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะไม่หนาวไม่ร้อนค่ะบรรยากาศสบายสบาย ขอบคุณค่ะส่งแม่แม่เข้านอนก่อนขอเสียงหน่อยค่ะ
เอาหมดแล้ว
เอางอนแล้วไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
พอพ่อหมดของกินแล้วหันก้นให้เลยแม่แม่ หมดของกินแล้วหันก้นให้เลย
เอา เอา
โอ้ลืมกันแล้วเหรอคะ
เอาแล้วเมื่อกี้ยังรักกันอยู่เลย
อืม เมื่อกี้รักกันอยู่เลยพอหมดของกินแล้ว
เอาเอา
พอหมดของกินแล้วบ๊ายบายกันเลย
เอา
โอเคค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะเด็กน้อยงอนพ่อแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ย